ฝนเขาก็จะยอบแยบยอบแยบอยู่เรื่อย หมวกก็ไม่ได้เอามา ตรงนี้เขาเก็บ ฝักบัวไว้ส่ง อูช่างแกะ
รีบตกให้หมดแต่เช้าเลยก็จะดี
<laughs> จะหมดอยู่เหรอ
ตอนบ่ายจะได้ไม่ต้องตก
ดูน้ำวิว น้ำเพียบเลยเห็นไหม ไม่ได้มาถ่ายหลายวัน วันนี้ว่างๆ จะมาถ่าย น้ำเต็มเลย เป็น
นี่ประมาณสองอาทิตย์ก็จะได้วิ่งอ้อมมาทางนี้
นี่นะคะ ทางโน้นจะขึ้นเหรอ เนี่ย
ใกล้แล้วริมถนน
<laughs> น้ำเยอะนะคะ นะคะ เขายาย เขายายตอนนี้สวยมาก หัวก็ไม่เอามา
เลี้ยวไหนข้างหน้านี่ไหม
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยตรงป้ายแดงอ่ะ
ข้างหน้า
เลี้ยวนี่ ประตูประตูน้ำเต็ม น้ำเต็มเลย
เห็น
เนี่ย ฝนก็เริ่มลงเม็ด คงไม่ลงเยอะหรอก ถ้าอีกคนเข้ามาก็ สบายหน่อยเวลาทุกอย่างเขามีรถอยู่
อืม
แล้วก็ ให้เขา ครั้งละสามร้อย ค่าน้ำมัน อันตรงนั้นน่าจะเป็นเขาล้อมเนาะ ล้อมอันจะเปาะอยู่เนี่ย
น่าจะใช่
โอ้โหน้ำขึ้นมาถึงนี่เลย พี่น้องเลย ดูนะคะ เนี่ยถ้าถ้าเขาทำประตูน้ำสูงกว่านี้สงสัยถึง เออมาถึงไร่เราแหน่เลย น่าทำอีกสักกันหนึ่งเนาะ ทำแถวๆนี้อีกสักกันหนึ่ง
ใช่
เป็นทดๆไป แล้วก็ บรรยากาศของเราทีนี้ก็หืม
กางเต็นท์หน้าหนาว
ทำรีสอร์ททำวัดได้เลย
ได้เลย
<laughs> ทำวัดได้เลย มาปลูกบ้านอยู่คนละหลังละหลังได้เลย
ครับ
ปฏิบัติธรรม กรีดยางด้วยกลางคืน หมวกก็ไม่ได้เอามา ตั้งแต่ฝั่งคลองนั่นน่ะ มันไม่ได้งามเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่หรอกเงินก็ไปทำอย่างอื่นหมด นี่เลย
เนี่ยนะ
แต่ฝั่งเนี้ยเขาไม่ไม่ได้กรีด ว่าเดี๋ยวจะมีแรงแล้วจะมาใส่ปุ๋ย ตรงต้นเล็กๆก็เน้นปุ๋ยเยอะๆเลย ตรงกลางๆอ่ะ
อืม
ต้นจะเล็ก แต่ข้างล่างข้างล่างนี่ออกดี แต่เดี๋ยวตรงนี้ ข้างล่างนี่ออกดีอยู่ แต่หน้าเนี่ยออกดีน้ำยางอ่ะ ไม่มีคนกรีด เด็กเข้ามาหรือยังรู้ยังไม่เห็นละ เห็นมอเตอร์ไซค์ ถนนตรงนี้พังหมดตาแดงก็ยังไม่มาทำให้อยู่ เขาก็จะมาทำให้ ต้นยางแตนก็โตเร็วนะเนี่ย ได้ปี สองปี ของเราสองปีก็ประมาณนี้แหละ นี้มัน จ้องก็ปลูกมันใส่มันก็เลยไม่โต ฝั่งเนี้ย ตรงไป ช่วงนี้เหมือนปุ๋ยมัน มันเป็นแปลงโน้นแหละที่เขากรีดน่ะ อ่ะ จะจอดตรงนี้ รอคนเข้ามา เข้าไปตรงนี้มันจะลื่น กรีดได้สามมีด เอารอตรงนี้แหละ
ตรงนี้นะ
เออ เดี๋ยวโทรเรียกก่อน ก็เต็มโปะอยู่นะ บางโปะก็เต็มอยู่